ผิวหยาบกร้าน ฝ้า ริ้วรอย จุดด่างดำ จัดการได้ในระดับโมเลกุล วิงค์ไวท์ Intensive Serum ด้วยนวัตกรรมใหม่ ปรินซิปไฮยันคิวบทรี ไฮยาลูรอน 3 โมเลกุล ประสิทธิภาพสูงจากสวิตเซอร์แลนด์ ซึมลึกสู่ชั้นผิว 3 ระดับ กระตุ้นอิลาสติน สร้างคอลลาเจนในระดับเซลล์ผิว ลดริ้วรอย ให้ผิวชุ่มชื่น นุ่มเด้ง เหมือนผิวเด็ก ผสานสารสกัดคุณค่าบำรุงผิวจากต่างประเทศ อัลฟาอาร์บูตินจากประเทศแคนาดา ลดฝ้า รอยดำ ให้ผิวกระจ่างใส อะลานโทอินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ลดสิว การอักเสบ ระคายเคือง ไนอาซินาไมด์ อะควาฟิลีน คุมมัน เติมเต็มร่องริ้วรอย ฟื้นฟูผิวตั้งแต่ขวดแรกที่ใช้ ผ่านการวิจัยรองรับจากประเทศอิตาลี วิงค์ไวท์ Intensive Serum ไฮยาลูรอน 3 โมเลกุลจากสวิตเซอร์แลนด์ ที่วิงค์ไวท์เท่านั้น